หลังจากที่เราไล่น้ำออกจากหม้อน้ำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ปิดจุก หม้อน้ำด้านล่างนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็เติมน้ำนะเป็นน้ำกรองนะครึ่งถังพักนะครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ใส่ตัวนี้นะใส่ไปอันนี้วางไว้ก่อน ใส่แค่แม็กนะครับอย่าไปใส่เกินแค่แม็กตรงนี้ สูงสุดแค่นี้ ใส่แค่นี้นะครับ เห็นเขารีวิวเยอะนะครับ เราก็ สั่งซื้อมานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด2ลิตรนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ทั้งหมดเลยแล้วก็จะใส่ถังพักนะครับครึ่งหนึ่ง ให้มันอยู่ในระดับ แม็กนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ สูงกว่าแม็กไปนิดนึงไม่เป็นไร แล้วก็มาใส่ทีหลังเพราะว่ามันใส่ลำบากหน่อย นี่เราก็มาเติมใส่หม้อน้ำกันนะครับ ใส่ไปทั้งหมดเลย เต็มเลย2ลิตร ก็เลยไม่ได้ใช้น้ำผสมเลย นี่2ลิตรพอดีเลย ก็ยังเหลืออีกนะเหลืออีก เดี๋ยวเราค่อยเติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไว้เติมตอนสตาร์ทนะ สำหรับสูตรนี้นะครับก็จะใช้2ลิตรพอดีนะครับ ที่เราเติมข้างนอกอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราต้องถอดถังพักมาล้างด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ถอดล้างมานานแล้ว ก็จำเป็นต้องใส่ไปที่แม็กนะ2ลิตรพอดีครับเต็มเลย เดี๋ยวก็ขอเวลา ใส่ถังพักก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาสตาร์ทเครื่องเช็คกันนะ หลังจากที่เราใส่ถังพักเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ขันน็อตยึดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องดูนะ สตาร์ททิ้งไว้นะครับสัก 10-20 นาทีนะ สตาร์ทเพื่อไล่ฟองอากาศเขาออกให้หมดก่อนนะ จริงๆแล้วถ้าจะเปลี่ยนถ่ายนะครับก็ใส่ที่ถังพักเลยก็ได้นะ น้ำมันจะวนนะ แต่ว่าเราเลือกวิธีที่ถอดถังพักออกมานะครับมาล้างก่อน ครับหลังจากที่เรา เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับก็10 ถึง 15 นาทีนะครับก็พักใหญ่นะครับเพื่อไล่ฟองอากาศออกนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ เครื่องเริ่มร้อนแล้วโอเคครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับ น้ำมันยุบไปนะครับน้ำมันยุบไปเพราะว่าจากการเดือดนะ เราก็จะเหลือก้นถังไว้หน่อยนะ ก้นกระป๋องไว้หน่อยแล้วก็เติมไป ไล่อากาศไปหมดแล้ว หลังจากที่เราดับเครื่องไปนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับน้ำมันยุบไปนะแล้วก็เติมด้วยน้ำสะอาดนะครับ ใช้น้ำดื่มนะครับน้ำขวด หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องไปนะครับน้ำมันก็จะยุบนะเราก็ต้องใช้ น้ำขวดนะครับน้ำสะอาดนะครับเติมลงไปนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับเพื่อป้องกันสนิมนะครับป้องกันตะกันนะครับสิ่งสกปรกในหม้อน้ำนะครับ โอเคครับ